สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวร้านวินวินก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อราคา ยี่สิบ บาท ร้านอยู่ในซอยรามคำแหง สี่สิบเอ็ด นะครับ หรือจะเรียกว่าซอย รถแดงก็ได้นะครับ รถสองแถวแดงนะครับ นี่นะครับร้านนะครับ วินวินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ หมู ยี่สิบ บาทครับ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยเล็ก ยี่สิบ พิเศษ สี่สิบ หมู ถ้วยเล็ก ยี่สิบ พิเศษ ห้าสิบ เนื้อ เกาเหลาหมู ห้าสิบ เนื้อ หกสิบ อาหารตามสั่งก็มีนะครับ ผัดกระเพรา ผัดพริกแกง ข้าวผัด สุกี้ คั่วกลิ้ง เพิ่มไข่ดาว ห้า บาทนะครับ สวัสดีครับแม่ค้าครับ
ค่ะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เอาเส้นอะไรคะ
เอาเส้นเล็กครับ
เส้นเล็กหมูหรือเนื้อคะ
เอาหมูครับ น้ำใสนะครับ
ใส่ถุงใช่ไหม
ใส่ถุงนะครับ
บัว
โอ้น้ำร้อนมากเลยนะครับ ที่ร้านก็มีบริการผักด้วยนะครับ ในร้านก็มีที่นั่งด้วยนะครับ ร้านเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะ
มีวันหยุดไหมครับ
ไม่ไม่หยุดค่ะ เปิดทุกวันเลย
อ่าเริ่มเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดหกโมงถึงสามทุ่มค่ะ
หกโมงเช้าใช่ไหมครับ
หกโมงเช้าค่ะ
อ่าช่วงนี้ขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ คนเริ่มรู้จักแล้วค่ะ
โอ้
เอาผักไหม
เอาผักด้วยครับ
กี่บาทคะ เออหมูเป็นร้อยหนึ่งค่ะ สองถ้วยสองจาน ได้ ถ้วยละห้าสิบค่ะ
นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อาคราวนี้ดูบรรยากาศภายในร้านก็มีนะครับ ในร้านก็มีที่นั่งด้วยนะครับ แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ จะซื้อกลับบ้านนะครับ โอเคนะครับ
อ่าขอบคุณ
ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ ขายดีๆด้วยเองนะครับ โอเคนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนครับทุกผู้ชมครับ ลาไปแล้วนะครับร้านก๋วยเตี๋ยววินวินก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ